กาลามาด้วย
มึงเอามันมาทำไมเอ้ย
ไฮ ลักพาตัวของเล่น EJ EP 2 วันนี้เราจะเอาตัวนี้ไปค่ะ เราจะเอาตัวนี้ไป ตัวนี้ชื่ออะไรวะ กากาละ กาอะละ กากาละ EP นี้เราจะเอาน้องคนนี้ไปค่ะ น้องชื่อว่าอะไรอะไม่รู้อะว่าชื่อว่าอะไร ใครรู้มั่งคอมเมนต์บอกมาเลยนะ ชื่อกาอะละเหรอ กาละ กาอะละ กาละ อะไรกันละละกาเออสักชื่อแหละ วันนี้เราจะพาน้องคนนี้ไปเที่ยว เห็นไหม เรียบร้อยเงินน้อง ฝนตก กาละยังอยู่ จะพาน้องมาเที่ยวแต่ฝนตกทุกคน พากาละหนีฝน ไอ้เหี้ย หัวตักกาละ กาละมาตากฝน
อะไร
เอากาละมาด้วย
มึงเอามันมาทำไมเอ้ยทุกคน มันเอากาลามา
มากับพายุฝนด้วยเจ๊
ไอ้เหี้ยฝนตกมันเปียกมันจะชื้น มึงไปรถก่อนไปรถก่อนเดี๋ยว
เอากาลามาด้วย เอากาลามาด้วย
มึงเอามา
ฝนตก โทรศัพท์กูพังแน่เลย กาลาเปียกฝนแล้ว
วิ่ง